อ่าก็ต้องขอสวัสดี เป็นแบบนี้อ่ะต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่น ฮอนนะ ครับโอ้โห
What a piece of meat.
ไอเชียนี้ก็บ่นอย่างไรนะเบาเสียงมันดิ นะครับไม่อยากจะคุยว่า
โหเดโวไม่มานาน้อยว่ะไอ้ห่า
ไม่อยากจะคุยนะครับว่า
ของไม่มีแค่นี้
ผมดึงแม่นมากนะครับ
อ่าไม่กล้าออกมา
แบบระดับสามโลก แต่ไม่ให้ไอโซสติลเลอร์แม่งได้คีปเลย เดี๋ยวแม่งรู้เรื่อง เดี๋ยวแม่งรู้เรื่อง Can you hear
ให้กูได้ตีสักนัดเถอะ
อ้าวมังกี้อ้าวโซอ้าว
ไม่ไง
ซิลบาลัส
เสือกไปกดติดตรงมุมมัน
เออ กลายเป็นบัตรลัดที่เสียเสียไปเยอะกว่าได้นะครับ โอ้โห อะไรเนี่ย
กดติดไม่ตรงแผนที่อีกห่า เอ้าทำไมตายกันเยอะจังวะ
บัลลัดอย่างเดียวตายกันไปสี่เลยเลิก
ดึงใหม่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 ขอโทษ
มันมีเฮดมันมีเฮดโซเป็นไหม
ดีนี่เอาหลักคนละครึ่งทางเอา แล้วเด้งมันไปดำ
บ้านสะ
ปัก เอา
You better keep up.
ไอ้เมคีป้าบไอ้เมคีป้าบ
พนาไม่พอ ฟานมัน
เอาไอ้ห่านึกว่าจะเดินมาซะอีก
ฮ่าฮ่า นะครับรออยู่เดี๋ยวเรามีท่าดึงนะครับผมรอรอดึงรอดึงรอดึงไอ้เหี้ยโซสติลเลอร์ครับ
ปัก อ่ามันเอาผมแล้วครับ โชคดีครับ
โซสติลเลอร์ครับ
ช่วยด้วย
รอรอรอโซนะครับ
มังกี้โอ้โห
เป็นโซ
มังกี้ก็ยังเอาตัวไม่รอดเลย
มึง
ระวังอันติ ระวังอันติ เอา
ระวัง โจมตี
อ๋อดูเลอร์แวนดูเลอร์แวน แอนโยไปแล้วครับลาบานอร์
เฮ้ยโดนด้วยเว้ย
Heal me now แหมรู้รู้รู้ทันรู้ทัน จังหวะนี้รู้ทันจังหวะนี้ จังหวะนี้ไอ้ควย มันมีกัดแล้วมีกัดแล้ว
อืม โอ้ยรอดเว้ยรอดเว้ย
อ้าวมังกี้แม่งเสือกโง่หิวนะครับ
First many
เอาแม่แม่งอยู่ในป่าแล้วนะ อยู่กะกู
อุ๊ยอุ๊ยขอโทษนะขอโทษ
วะ มึงเดินมาทางนี้แน่นอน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 แล้วกูก็เอาแก๊สโซฮอล์ ก็นี่นะครับจังหวะนี้ครับ
นี่นี่
อ่า เยี่ยมเลยครับมันมีเฮดนะครับ
ช่วยด้วย
มีเฮดมันมีเฮด
โอ้โหเจริญนะ
มีเฮดมันมีเฮด มีเฮดก็ดึงโดน ยืนขึ้นเลยครับมาแมวตอนนี้ ฟูเกินไปแล้ว โดยมังกี้มังกี้โดดอากาศเข้าไปแล้ว ฟาดไปแล้วครับตอนนี้ ดูเลยดูเลยยังไง บิชแลบ ออกมาไตเนา ผมได้อันติครับ เอาดึงพี่ทาง บิ๊กแบง อิสตรีเว ไอ้ชัดกดพิษจะดีนายตัวเองไอ้นั่นเสือกมาอัพสกิลได้ หันหำมาก โซกู โซสติก
สี่สี่
เดี๋ยวไม่ วิ่งแซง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 
โจมตี
โอ้ย แก๊งทัชดิส นะฮะ ไปแล้วไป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  ไม่ไม่โซโซไม่ดีโซโซ ไม่ดีมากไม่ดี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  ไม่ดีไม่ดี ไม่ดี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  อืม เราไปคิวนอร์แมสดีกว่า
อืม
Who goes to dynamite
อย่ามาอย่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 าไม่ดี
อย่าอย่าอย่า ไอ้เหี้ยดอนแม่งถึกถึกสัตว์ จินตนาการครับ
เออเจอ
เกิดเลยครับดอกดี โทรศัพท์มา
เอา
มังกี้แม่ง มันไม่เฟี้ยวนะคือเฟี้ยวไม่ตายเอออ่า ก้อนบังทำไม โบกมัน
ของมันเร็วไหมกันเลยเอ้ยเอ้ยเอามาแล้ว
บ้านถ่าย บ้าน ถ่าย บ้านถ่าย เอาพี่ไม่ลงแล้วเดี๋ยวจะรู้
ตบ ไม่นะคิว โซสติลเลอร์ เมื่อกี้ถอยก่อนมันเยอะเกิน
โซ Oh no
เอาจนได้นะฮิมบริชันนี้นะ
บังเพื่อนนะ แน่ เกือบไปแล้ว ดูดู ดูจินตนาการจินตนาการ ตาป้อมนี่แหละ ถ้า โอ้ย แล้วกูได้ตังค์น้อยด้วยวะ ที่แม่งเยอะเว้ย เอาป้อมแตก นี่โซสติลเลอร์ต้องรีบต้องรีบฆ่าแม่งเว้ย วิ่ง ดังว่าว ปล่อยได้แล้ว
โทษโทษ
บังกูทำไม
โทษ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 
เออ ใครแม่งบูจุงเบย
ออกคัมภีร์ผมเหาะตอนนี้นะ กระดาษเช็ดตูด กลับมากลับมาเร็วเร็ว
บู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  ไอ้เหี้ยมึงนี่ อื้อหือ เกือบได้แล้วเหี้ยกันเล็ดกูออก
แม่นเกิน อุตส่าห์ว่าจะหลบแป้งยังเป็นโดน
สงสัยตอนนี้จะแพ้นะครับโอ้โห
จะเก็บเจอ
ฮอฮอชิบหายแล้วกู เห็นเว้ยมันเห็นมันเห็นเห็นหรือเปล่า
โอ
เห็นห้รือเปล่าไม่รู้
ย บอก
แต่มึงต้องฆ่าแม่ง มึงต้องฆ่ามันไอ้สัน
เอากำลังจะตบ
อืมดาว อันนี้ลูนลูนจะเกิดนะ
ป้อมมันเถอะ แม่งยิ่งไม่มีตีไกลยิ่งเสียเปรียบอยู่เนี่ย
โอ้นี่มันชิวชิวมากเดี๋ยวมันจะออกมาตีครับ มันไม่อันนั้นหรือวะ ไม่รู้ โซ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  นะครับพยายามพยายามฆ่าโซเยอะๆนะครับเพราะว่า ก็รู้นะครับว่าโอ้สแมกดาวกูสแมกดาวคือนะครับ ชุบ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 กูว่าแล้ว ใครตีมันวะ โซแม่งล็อกมัน มันไม่ได้หรอกครับ ต้องการคิวนอร์แมสให้ได้นะครับ เพื่อเออเพื่อ มานี่มึงทำไมอ้าวกัดผิดตัว กูจะมายุ่ง ถอยมาไกลๆก็อ้าว เฟลรอบที่สองร้อย เออวินวอล์กใหญ่ดีกว่า นะครับ นะครับ ยังเดินมาโดนอยู่นะครับ หรือเปล่านะครับ
อันติเปล่า
ทำไมวินวอล์กเปลี่ยนไป
ช่วยหน่อยดิหน่อยดิ
อืมล็อกทางพอดี มันติไหม
ปุ๊บเป
มันเกี่ยวกับการเอ่อ อยู่เข้าร่วมในสงครามด้วย
ตัน กูไม่ถอยกูถอยอ่ะ
Winter is coming เราไปเอาตัวอื่น ยิงมา วินวอล์ก วอล์กไป ตบ อันติ
Can't touch this.
โอ้โหเจ้าชีวิตต่อแมสนี่มันมันจุง เป็นกระทอฟ้ามาสนุก มีเลือดคุณลดเรื่อยๆวะ ไอ้เชี่ยมังอี มังอี สีป้อมไหม
สีนี่ โคติ๊กอ่ะลืมเปิดสะท้อนพอ แตกแตกโอ้โห
เอา ตาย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 ขี้เต่ากู
ตีข้างหลังได้ไม่เข้าเลย
ดูแล้วเทีย
ปัก
ไอเคนไอเคนไอเคนนี่แม่งตีหนักเลย สังเกตดูนะแม่งตีหนักตีหนักมาก ตีสองร้อยนะครับ
เจอกูบาด
ตีที ขี้หักในอ่ะ หักขี้ในนะครับ โอเค ไม่จะ บล็อกหนีคราวนี้ บลิกแบลงได้แล้วของเร็วชิบหาย
เอ้า แล้วไม่ไม่เดินไปนะดึงไปดิดึงไปดิ
ไม่ดึงมา Hear me now เอาเป็นอะไรดีเอ่ยเอาของแรกแนวนะครับ เอาเป็นดาบดาบขาว เอาละ เอามาด้านนอก
ไปดิคุณแม่
หรือว่าเอาช็อต
ไม่หรือเปิดสะท้อนอีกแล้ว คือ
โอ้โห
ประกันบ้านเธอสองตัว เอา มันเอาของ
กัดแรงกัดแรงกัดแรง โอ้กัดทีเลือดเต็ม เราจะมาดูจินตนาการที่สัมผัสกับความรู้ ออกไปนั้นก็ไม่เร็วนะเว้ย Berserk
ก็มีคนไปหลอยคนไปหลอย
Berserk เดี๋ยวกูไปลอยเอง เดี๋ยวกูลอยเอง Berserk ก่อนนะครับ เพราะว่า รอสมุดนั้นได้แล้วค่อยเอามานะครับ เพราะว่ายังไม่รู้ว่าจะเอาอะไรดี เพราะว่ากูดึงรอแมสนะครับ ดึงดึงแล้วก็ดึงไม่โดนนะครับ แล้วก็ดึงแล้วก็ดึงไม่โดน อีกทีเนี่ยก็วินวอล์กนะครับ แล้วก็ตีแม่งอีกทีนึงนะครับ ก็กลับบ้านครับ โอเค รอรอจังหวะสองครับ รอเอาไอ้เหี้ย
เอาหลัง
สายส้มสายส้ม
เอา ไม่ตาย เฮ้ยฐานฐาน
เอาสวิ
ตัวติ๊กกันบ้านหน่อย
ตา โอ้โห ตัวบอมตีกูตกใจหมดมาหาเมื่อ
ตัวบอมมันก็สามารถตีบ้านแตกได้นะเว้ยถ้าไม่กันสักที
ฮึม พูดเหมือนได้ยินกู
เรามานอนกันบ้านละโอเคเจ๋ง
เฮ้ย
Like O M G.
ทำไมกูเลือดลดเรื่อยๆวะ อ๋อ อันติ นี่มันโบกแรงเลย
ว่าเจ๋งนะฮะ
นานแล้วนะ สามหลอด ครบอย่างวะยังไม่ครบ เอากูเอาเบอร์เซอร์สองอัน ไม่มี จบข่าว ไม่ใช่อะไรหรอกที่ว่าไม่ตีนะบางที
อ่าไอ้สัส
โอ้ไปไปเท่ากันนะครับ เราจะลอยป้อมแบบน่าเกลียดดีไหมเอ่ย ก็แบบว่า ไม่ โอ้ เมื่อย เบอร์เซอร์แม่งไม่จำเป็นอะ เก็บไปเอานี้ดีกว่า ช่วยนั้นกว่าครับ
ความ ตรงข้างหน้า
กัดเธอไว้
เอ้ยดูชิป
อืมกูขอโทษ แม่งวิ่งเร็วเกินไป แม่งวิ่งเร็วเกินไป ครับทำการลอยลอยบ้านนะครับนะ จะไปยืนแม่งกินแคบแคบ ดูครับ ปั๊บ นี่
ว่า
นี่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  นี่นี่นี่งามงาม ลอยบ้านลอยบ้านโห เราไม่ใช่ตัว damage เลยให้กูมาลอยบงลอยบ้านเนี่ย ให้กูมาลอยเอ้ย ให้มันต้อง ลอยบ้านนี่มัน เป็นอะไรที่น่าเกลียดนะครับเราไม่อยากจะทำเท่าไหร่นะครับเนี่ยโอ้โหไม่อยากจะทำเลย มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับโอ้ไม่อยากทำเท่าไหร่นะโอ้โห อี ดีนายซะ
อืม
เออ เซอร์ไพรส์แล้วครับ กดแอกแอกกด กดแอกตนเอง กดแอกตัวเอง จะครึ่งจะครึ่งแล้ว
โอ้ โหไปเอาของกันเยอะไปไหมไหม
Have been slain.
บ้านแตกนี่สนใจเปล่าเปล่า
ไม่สนใจไม่สนใจ ถามว่าใช่คนเหนือหรือเปล่าไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะครับ
Transmutant Stein has been slain.
อ่ะแพ้แล้วครับแพ้แล้วแพ้แล้ว
แพ้แล้
แพ้ไปเอาของ
ว นะครับวันนี้ก็ขอรับกับบอลเกียร์นะวันนี้ก็ เหมือนตอนจบเลยวันนี้ก็เอ้ยเหมือนตอนแรกเลยวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ